สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้4 โมงกว่านะ นี่แม่อ้อมเอาขนมที่คุณเอกสิทธิ์อ่ะเขาซื้อมาให้หลบฝน อันนี้นะคะหลบฝนอ่ะหลบฝนกินหลบขนมครับ ชอบไม่ใช่เหรอครับหลบฝนกินครับหลบฝนกินครับหลบฝนกินครับ ยิงอ่ะแม่วางไว้ให้ก็ได้อ่ะ เมื่อวานยังกินอยู่เลยลูกกินสิครับ กินครับ แม่อ้อมต้องนั่งห่างๆนิดนึง เพราะว่าเข้าใกล้มากๆยังไม่รู้ว่าจะรำคาญหรือเปล่า <laughs> วันนี้อากาศที่นี่ค่อนข้างแย่มาก อากาศแบบไม่ดีเลยมา 2-3 วันแล้วล่ะค่ะ มันแบบมืดๆเมื่อวานฝนตก แล้ววันนี้อากาศมันเหมือนกับแบบว่าครึ้มๆ ค่าฝุ่นมันจะค่อนข้างเยอะ กินละขนม กินละ กินไป ให้อันเดียวพอนะหลบฝน ให้เยอะไม่ได้ ค่าฝุ่นจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ ครึ้มเหมือนฝนจะตกค่ะ แล้วก็อากาศอบอ้าวมาก อากาศอบอ้าวมากเลยที่เนี่ยไม่ มันเป็นเหมือนประมาณว่าชานเมืองนะ มันไม่ใช่กรุงเทพโดยตรง ถ้ากรุงเทพโดยตรงต้องนู่นไปพวกใน สวนลุมประมาณว่า สวนลุมหรือว่า ประตูน้ำตรงนั้นน่ะ พวกนั้นน่ะฝุ่นจะเยอะยิ่งกว่านี้อีกนะคะแถวนี้ถือว่าฝุ่นก็มีค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ อากาศไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะค่อนข้างอันตราย วันนี้หลบฝนกินอาหารได้เยอะมาก เพราะว่า เอ๊ะรำคาญอ๋อโอเคโอเคโอเคแม่ไม่ยุ่งกับหลบฝนแม่ไม่ยุ่งแม่ไม่ยุ่ง อ๋อโอเคโอเคโอเคอ่ะ ไงลูกไงครับไงครับไงครับ ไงครับไงครับไงครับเอาอีกอันหนึ่งเหรอ เอาอีกอันหนึ่งไหมล่ะเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ แลบลิ้นเดี๋ยวไปเอามาให้ก่อนนะคะ กินข้าวกินยาเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้แม่อ้อมมานั่งข้างๆไม่ให้นั่ง นั่งรอบแรกอะได้นั่งรอบหลังอะไม่ให้นั่ง เดินคางไปข้างนอกแม่เกียงเดินมาถามว่าเป็นไรบอกว่า ปวดฉี่ปวดอึแต่ว่ายังไม่ได้ที่ค่ะยังไม่ได้ที่ก็เลยยังไม่ แล้วก็รำคาญไม่ให้นั่งข้างๆก็เลยคางหยิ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 งรำคาญไปให้ไปไกลๆคือฉันจะนอนที่ฉันอะไรเงี้ยไม่ให้นั่งข้างๆนะคะ ทีเนี้ย พอดีเนี่ยวันนี้แม่อ้อมมาไปออฟฟิศก็เลยไปแวะร้านขายอาหารน่ะ แม่อ้อมก็เป็นโรคจิตอย่างหนึ่งนะ คือชอบดูพวกอาหารอะไรพวกเนี้ย ว่ามีอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยคือนิสัยเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ก็เลยไปดูอาหาร พอดีเราฝนก็กินตัวนี้มันเป็นไอ Fit and Firm ของเขาบอกว่าเป็นของหมาแก่ ก็จะมีเขาบอกว่าถ้าอีกตัวหนึ่งอ่ะกินแล้วอ่ะหมาจะ alert แม่อ้อมก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปจะแวะ ซื้อถุงเล็กๆมาให้หลบฝนลองชิมดูว่ามันจะ alert จริงไหม มันจะ alert จริงไหมเดี๋ยวแม่อ้อมจะลองดู นะคะแต่ที่นี่อากาศอบอ้าวมากเลยตอนนี้ แล้วก็ มันเหมือนฝนจะตกหรือจะร้อนยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะเนี่ยนั่งอยู่กับหลบฝนยังร้อนเลยเนี่ย อากาศแย่มากเลย เดี๋ยวสักมืดๆหน่อยแม่อ้อมจะล้างพื้นรดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างพื้นให้สะอาดและพื้นจะได้เย็นด้วยถ้าหากเราล้างพื้น นะคะ ทีเนี้ยก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะแวะดูอาหารให้หลบฝนพอดีร้านเนี้ยเขาจะมีอาหารค่อนข้างหลากหลายอยู่ ทุกยี่ห้อเลยอ่ะก็จะมีอาหารสำหรับสัตว์ป่วยบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยแม่อ้อมก็ไปถามนะแต่ว่าอาหารของสัตว์ป่วยเนี่ยจะค่อนข้างแพงมากกว่า1 เท่า แต่ก็ยังคือวันนั้นพอถามราคาก็โอ้ แพงเหลือเกินเท่านึงเลยอ่ะ แต่หลบฝนยังไม่ได้อยู่ในเครือข่ายนั้นนี่เขาค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะมันร้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ทั้งที่พื้นเย็นนะ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่านี่อาการเหนื่อยไหม หลบฝนเดินไปเดินมาไงแต่ไม่อึไม่ฉี่ หลบฝนเป็นไงลูก ครับ เป็นไงครับ ไม่อึไม่ เดี๋ยวก็ต้องล้างพื้นตรงนี้จะได้เย็นๆสะอาดสะอาดด้วยแต่นี่กินข้าวไปแล้วล่ะ กินไปเยอะมากเลยนะแล้วก็กินยาแล้วกินน้ำแล้ว เหลือแต่เดินเล่นคืนนี้ เดินไปเลยเอาที่สบายใจเดินเล่นเอาที่สบายใจเลยนะหลบฝน ไม่ให้จับนะคะเขาจะนอน ไม่ให้แม่ยุ่ง จะนอนคือถ้าจะนอนแล้วอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉันถ้าจะนอน อันนี้เป็นยังไงมันคือแม่อ้อมไม่รู้นะ อันนี้ปกติไหม กินน้ำเยอะด้วยนะคะเพราะมันร้อนไง เปิดพัดลมให้ก็ไม่เอา อะไรก็ไม่เอา เมื่อคืนนี้แม่เอามาผ้ามาปูแค่ตรงฝาท่อนี่นะ ไม่เอาเลยนะรำคาญ เดินงี้งังงี้งังงี้งังไม่ยอมมานอนแม่อ้อมต้องเอาออกก่อนแล้วพอดึกๆค่อยเอามาปิดไว้เพราะว่าเรากลัว มันจะมีมาลงแมลงขึ้นมาเราก็เลยเอาผ้ามาปิดซะให้มันสนิทสนิท ก็ไม่เอา แม่ให้แม่ดูที่ข้างหลังเป็นไงบ้างลูก หลังเป็นไงดูดิดูดิดูหลังดิดูหลังดิดูหลังนี่ อันนี้สะเก็ดไม่มีแล้วนะทายาม่วงสะเก็ดไม่ค่อยมีละ ทายาม่วงสะเก็ดไม่ค่อยมีละ แม่ร้องเพลงให้หลบฝนฟังไหมเอาไหม เอาไหมลูก เอาไหมครับเอาไหมครับ เอาไหมครับเอาไหมครับเอาไหมครับ เอาไหมครับ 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 ในยามที่ท้อแท้ ขอเป็นแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในวันที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจสักคน <laughs> นั่ง ตัวดำทะมึดทึดเลย นะ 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 อ่ะ นอนซะละ จริงๆเขาไม่ค่อยชอบให้มายุ่งกับเขาสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เขาขี้รำคาญ หลบฝนขี้รำคาญ นอนไปลูก เดี๋ยวแม่ไปทำงานต่อก่อน